บุญด้วยบาตรและจีวรไว้ พอตายไปก็ไปค้าขายที่ แม่น้ำที่ ทะเล มันเกิดคลื่นขึ้นมาก็เรือล่มได้แผ่นกระดานเข้าไป เสร็จแล้วก็ ไม่มีผ้านุ่ง ประชาชนเห็นเข้าก็นึกว่าเป็นพระอรหันต์ก็เลยกราบ พระอรหันต์นี่ว่า <laughs> ก็หลงตัวเองไงทีนี้เพื่อนที่เป็นเทวดาที่ เป็นอนาคามีมาบอกว่าท่านเนี่ยไม่ได้เป็น เทวดาว่าท่านไม่ได้เป็นอรหันต์หรอกตอนนี้พระอรหันต์เนี่ยอยู่ที่เชตวันอยู่ที่ชาวแคว้นโกศล จะไปยังไงล่ะไม่เป็นไรจัดไปเหาะไปเลยอุ้มปีกไปเลยทีนี้ไอ้พายะมันไม่ได้ใส่ห่มผ้าเนี่ย มันหนาวอ่ะดูดิเหาะไปได้ไงเนี่ยดูดิมันเย็น <laughs> พอไปถึงมันจะตายไงมันจะตายหายใจไม่ออกมันเย็นมันอะไร ก็ไปถามพุทธเจ้าอยู่ไหมบอกว่าพุทธเจ้าบิณฑบาต พระสงฆ์ก็บอกว่าไม่เป็นไรรออยู่นี่แหละนี่ก็กลัวตายไง ถึงแม้ว่าเกิดมา <laughs> ได้ยินเนี่ย ก็ยังอยากจะเห็นอยากจะฟังธรรมพุทธเจ้า ก็ตามไปพุทธเจ้าก็บิณฑบาต ขอฟังธรรม พระองค์บอกว่ามันไม่สมควรที่ตรงนี้มันยังมีประชาชนยังมีคนพื้นบ้านก็บอกว่าขอฉบับย่อก็แล้วกัน เยธรรมาเหตุปภาวาเตสังเหตุกถาคโตไม่ใช่เยธรรมาเหตุปภาวานะ <coughs> ก็คือธรรม ทุกสิ่งทุกอย่างมีความเกิดขึ้นแล้วก็ดับไปเพราะเหตุแห่งธรรมนั้น ฟังแค่นี้สำเร็จแล้วอรหันต์ ขอบวชไม่ได้บวชเพราะว่าไม่ได้ถวายบาตรและจีวรไว้
ก็เลยเดส
ไม่ใช่ก็ไปหาพุทธเจ้าบอกให้ไปหาแต่ว่าไปกำลังดึงไอ้ผ้าที่เศษขยะที่เป็นผ้าขาวผ้าอะไรที่ห่อศพนะ วัวก็ขวิด ตาย แล้วก็
มันจะต้องมีเหตุให้ตายเนาะ
มันก็ต้องมีครับเสร็จแล้วก็
ก็สำเร็จอรหันต์
พุทธเจ้ามาบิณฑบาตก็ <coughs> พระองค์ก็บอกคนลุมดูพุทธเจ้าก็บอกว่าให้เอาศพคนนี้ไปเผาแล้วก็เอาไปทำสถูปไว้ให้คนได้กราบได้ไหว้ พระสงฆ์ก็ส่งเลยว่าทำไมพุทธเจ้าจะให้ความสำคัญของ ศพฆราวาสก็บอกว่าเนี่ยมันไม่ใช่เป็นธรรมดาเป็นพระอรหันต์ เป็นพระอรหันต์แล้วฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้อง ทำไว้นะต้องทำไว้แล้วพระศรีเมตไตรก็จะมาเกิดเนี่ย เราก็เป็นเรียกว่าเป็นเมืองเกตุบดี อันนั้นยสกุลบุตรเนี่ยก็ได้สำเร็จอรหันต์แล้วก็ได้ขอบวชพ่อก็ได้สำเร็จโสดาบันตรงนี้แล้วก็นิมนต์ไปนิมนต์พ่อพระพุทธเจ้ากับพระยสะลูกชายไปที่บ้าน แม่ก็คือนางสุชาดา ก็ได้ฟังธรรมก็ได้สำเร็จโสดาบันเป็นคนแรก ต่อมาก็ มีเพื่อน54ท่านเพื่อนของยสะเอา มาบวชมาเลยสำเร็จอรหันต์ฉะนั้นที่ตรงนี้จะมี60รูป60รูปที่พาราณสีเนี่ย ก็ถือว่าเป็นสถานที่ที่สำคัญก็เรียกว่ายสะเจดีย์ เมื่อไม่วุ่นวายเราก็ไปแบบนี้ ไม่มีคนมากวนเลยนะ
ดูดิขึ้นด้วย
คนเยอะ เราจะนั่งโยมจะนั่งตรงนี้ก็ได้นะ ตรงนั้นก็เป็นที่ธรรมเอกสถูปแล้ว โยมขึ้นไปนี่แล้วก็นี่ขึ้นไปนี่แล้วก็ไปนั่ง ตรงนี้ก็ได้ดิ หรือจะไปนั่งแถวนู้น ไป อันนี้ก็เป็นที่เก็บอัฐิของพระอรหันต์ทั้งหลาย
ที่เป็นโดมๆนี่ใช่ไหมครับ
นี่ เจดีย์เนี่ย
อันนี้เป็นของเก่าแท้เนี่ย
ของเก่าก็มีของ สมใหม่ขึ้นมาก็มี
ในข้างในมีกระดูกแท้
ของแท้ นี่ธรรมเมกสถูป8 โมงแล้วยังไม่ได้ หมอกมันจัดมาก เช้าก็ดู12 องศา แต่มันก็น่าจะประมาณ10ดูอาการแล้วก็เย็นพอสมควร
ตรงนี้มีที่พระพุทธเจ้า พระเจ้าเทศก็มีธรรมจักรกับอาทิตย์ใช่ไหมครับ
อนัต
อนัต อนันตะ
นี่ไงที่ทำที่แสดง ธรรมจักรตรงนี้ มืดหมอกเยอะ สามารถที่จะ มองเห็น เมกสถูป อากาศเย็น เป็น ธรรมิกสถูป ถูปที่เห็นธรรม ที่พระเจ้าแสดง ธรรมจักรกัปปวัตตนสูตร